สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาเจอกับ Saipey อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ Saipey มา กินนะคะองุ่นดองมะขามมะขามดองเกลือนะคะ แล้วก็มีแช่อิ่มด้วยนะคะ แล้วก็ อันนี้ไม่รู้ว่ามีคนรู้จักหรือเปล่านะคะ อันนี้มันเป็นบ้านหนูเรียกบักค้อนะทุกคน ไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกอะไรกัน บ้านหนูเรียกบักค้อนะคะ แล้วก็ มะม่วงเบาแช่อิ่มนะคะ เอ้ยมะม่วงมะม่วงเบาดองเกลือ แล้วก็มะนาวสด มะนาวสดๆเลยนะคะ เลมอน เลมอนนะทุกคน แล้วก็นี่เลยแจ่วของเรา อันนี้หนูทำเองนะคะ ใส่ปลาร้านะ ใส่ปลาร้าเยอะมาก เหมือนปลาร้ารั่ว <laughs> ใส่เยอะมากนะคะ แล้วก็มีหอมแดง อ่า พริกผง เอ๊ะ ข้าวคั่ว พริกขั่วนะคะ แล้วก็มีน้ำตาล น้ำปลา รสดีหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยผงนัว ผงชูรสนะคะ ดูสิทุกคนน่ากินมาก มา เรามาเริ่มกันเลย หนูขอจัดจัดจัดก่อน เอาวางไว้ตรงนี้ ดีไหมทุกคน ทุกคนเอาวางไว้ตรงนี้ดีไหม เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ดี หนูกลัวอย่างเดียวกลัวมันหก <laughs> กลัวอย่างเดียวกลัวหก ขออย่าหกนะลูกนะ มาเลย ขอลองก่อน มะม่วง แมงโก อย่างนี้นะทุกคน อย่างนี้นะ นี่นะ ต่อไป มะนาว อย่างนี้เลย องุ่นแช่อิ่ม แล้วก็มะขามแช่อิ่ม อืม มะขามดองเกลือ มันมีเม็ดนะทุกคน เม็ดมันขมอะ บักค้อของเรา อืม สุดยอด มา ลุยเลย กินแบบไม่รีรอ ดองเกลือถือว่าไม่เค็มมากนะทุกคน กำลังดีเลยใช้ได้เลย มีแมวมาป่วน คนที่ไม่กินเปรี้ยวต้องระวังนะทุกคน หนูบอกเลยว่าเปรี้ยวมาก <laughs> ดองเกลือจะเปรี้ยว ไม่เค็มแต่เปรี้ยว เริ่มเผ็ดนะทุกคน <laughs> หนูใส่พริกเยอะ กินเผ็ดไม่ค่อยได้ ก่อนหนูมากินนี่หนูก็กินข้าวรองท้องมาแล้วนะคะ กินเยอะเลยแหละ <laughs> กินไปน้ำมูกไหล กัดลิ้น กัดลิ้นหนู หนูว่าหนูไม่ควรกินข้าวก่อน มันทำให้หนูอิ่มไว อืม สุดยอด ทุกคน เราว่าเราควรพอแล้วแหละ ไม่งั้นเราจะตาย <laughs> แนะนำนะ ใครที่ซื้อ พวกที่ดองเกลือมา มันกินได้นะ กินได้นิดเดียว มันก็กัดปาก <laughs> สู้ถ้าแบบกินแช่อิ่มอะ หนูว่ากินได้เยอะกว่า แบบเนี้ย มันค่อนข้างที่จะแบบ ไม่รู้อะ ความรู้สึกหนูหนูว่ามันไม่อร่อย <laughs> ไม่อร่อยเท่าไหร่แต่กินได้ แบบกินแล้วตื่น ตื่นเลยอะ ไม่ง่วง อันเนี้ยกินได้สบาย กินเล่นก็ได้อันเนี้ย อืม มันออกหวานๆหน่อย แล้วก็มะนาว ใครที่กินสดต้องระวังนะทุกคน หนูบอกเลยว่าเปรี้ยว เปรี้ยวจริงๆ เพราะมันคือมะนาว มะนาว แล้วก็องุ่นอันเนี้ยอร่อย อร่อยดี ก็สำหรับคลิปวันนี้นะทุกคนก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม Saipey ด้วยนะ เดี๋ยวรอดูว่าคลิปหน้าน่ะ Saipey มากินอะไรเชิญนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน <laughs>